โอ้ วงที่สองอัปเดตไปครับผมข้ามสะพานกันมา ที วัน อยู่ได้ดีเลยครับและดึงเพื่อนกลับขึ้นมาได้ด้วยครับ ที วัน เลนนิ่ง อาวี่ครับโดนหน้าของ Less Pendable ส่งไปโอปอลในประกรณ์หนึ่งแต่หน้าของโคหนึ่งหนึ่งเก้าออกจากเกมไปด้วยเช่นเดียวกันครับทำได้ดีครับหน้าของ E Arena ครับและเรียบร้อยเลยหรือเปล่าโซฮะโดนปิดงานจากหน้าของกีเซล่าครับตรงนี้เอเนวันเลเจนด์จบอันดับที่สิบห้าไป
อืม เอียลีน่าแต่มุมนี้
เอา
หก วี หก ดูไม่ดีนะครับ เพราะรถจะพังแล้วด้วย
อืม
ติดอยู่ในหลุมพอดี โอปอนยิงฟอลโล่ เห็นอะไร เพิ่งมาเห็นรถตรงนี้ แล้ว damage เข้าอาโตมูไปเล็กน้อยครับ
อืม
เหมือนจะมีการเจาะยาง แต่เอรีนาไม่ชัวร์ครับว่าสเปซแมนเขาอยู่ใกล้ขนาดนี้
ใช่ครับ ทัวร์นี้ก็หมายว่ามาต่อเนื่องจริงๆครับสำหรับทางของโอปอนนะครับ พาสปอร์ตนี่เริ่มเต็มแล้วนะสมุดเขานะครับการประทับตาสแตมป์นะ
<chuckles> On tour on tour
เออ
อืม
ส่วนที่เหลือนี่บินกันบ่อยนะครับนูรินนะฮะเจคอบเลลิกนะ
อืม
แต่ที่เตโก้ครับ airdrop ก็จะพิเศษหน่อยนะครับตรงนี้ใช้ Emergency Pickup ครับ
อืม
โอ้โหมอต้าผ่านหน้าผ่านตาเฟี้ยวฟ้าวพาวแก้วบาตูลินโดนน็อกอีกหนึ่งจะได้ของบีนนะผมออก้าไปซ้ำหน้าของลัวเกมไปครับเสาไฟก็ไม่ช่วยครับตรงนี้
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โห
การไฟฟ้าเข้าด่วนครับ ใครทำร้ายสายไฟก็ไม่รู้ แล้วคือยิงกันสองเส้นนะครับ
แม่
คือเจนจีกับฟอลคอนลุมยิงจุดเดียวกัน
ใช่ครับ
วงครับมาแล้วออกขวาๆหน่อยแต่อีเลน่าครับ Emergency Pick Up ลงมาในจุดแทบจะเป็นไข่แดงของวงเลยหรือเปล่า
สวยจัดตรงกลาง center แต่พื้นที่ค่อนข้างโล่งนะครับต้องระวังครับทางด้านของ
อืม
E Arena ครับลงมาหาเขาเรียกว่ากำบังก่อนนะอย่างน้อย ที พี พี เนี่ยผมว่าต้องมีสองอย่างนะครับหนึ่งคือ smoke สองคือบ้าจ่างสามอาจจะต้องมีโล่ด้วยนะครับถ้าเล่นแบบพื้นที่โล่งๆนะ
อืม อืม
ไม่มีอะไรกำบังครับเซียวลูครับเปิดทางด้านของคิกสตาร์น็อกดาวน์ไปเฮเว่นโดนน็อกทางด้านของลินโก้ด้วยผมอีกหนึ่ง
โอ้ กินอยู่แล้วไงคุณเล่น พีพี
เออใช่การลดกระเด้งด้วยเอาจริง
อ่ะ เออ อืม
ขาเคนครับกดใส่ไปด้วย เอ็ม เค สองแต่ว่าเจขอบเปิดมาสเปซใส่หายเลยก็ซองแจงก็เรียบร้อยครับซ้ำด้วยนะของเลลิกครับโวมาอีกสามเผา
สามฮอล <chuckles> แบบนี้เสี่ยงครับสำหรับแค่ทีมไทยด้วยกัน แต่ว่าฮีเทอร์ไปเก็บเดียวออกจากเกมเพราะเดียนฟิกจบสิบไปเจคอบน็อกฮีเทอร์มา
อ่า
ทีวันโดนโฟกัสเป็นพิเศษครับในเกมนี้นูรินไปเก็บแต้มฮีเทอร์มาแต่ดู หก วี หก
เลือดโอ้ยระเบิดมาสองลูกคอกันมาเจ็บหนักเลยทั้งคู่นี่
ประสาน
เอฟ ดับเบิลยู Sport แปะเนินมายังไงแล้วเจขอบวนกลับมาก่อนระเบิดหย่อนมาอีกหนึ่งลูกสองลูกแล้วก็เด้งไปทีหนึ่งรถยังไม่ระเบิดแล้วไปกันต่อได้หรือเปล่าครับผมสองคนของเดอะสิงโตส้ม เอฟ ดับเบิลยู อี Sport
กระต่ายคลั่งตอนนี้จะคลั่งแล้วครับ เจอบานาน่าวันขับกวนมาแบบนี้เลอีไปน้องทางด้านเสี่ยวลูมาก่อนฟอร์กิเมนแล้วนี่ฟอร์กิเมนจบอันดับเก้าไปปตุลินได้แต้มจากฝั่งมิงมิ่งครับไปดูชาวโรสน่าจะจบอันดับที่แปดตามไปติดเจขอบในหน้าจอของเรากับรถคันนี้ปัดประสาทเกินไปไหมพี่ชายต้องรีบลงมาก่อนจังหวะรถก็ระเบิดพอดีบานาน่าวันรีบยิงซ้ำใส่นูรินทันที
โอ้ย
เอฟ ดับเบิลยู Sport เจอศึกหนักมากจากฝั่งของ E Arena
โอ้โหปัญหาคือรถถังเนี่ยแหละครับ บี ไอ ดี เอ็ม สอง ครับเป็นของซีแซกเปิดทางของเจคอบน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งเหมือนกัน เอฟ ดับเบิลยู Sport เดินหน้าต่อตรงนี้ไม่สนอยู่แล้วเพราะว่าต้องการนี่ฮะเรื่องของเงินรางวัลด้วยผมชิมซีเปิดเลลิกน็อกดาวน์มาซิกแซกแล้วทางของเจคอบออกจากเกมไปเหลือคนสุดท้ายนะของ
เอ้า
E Arena คือโอปออะไรครับผม
โอ้โห คนเอ็กซี่เล่นต่อไม่ได้ครับอย่างน้อยขอปาไฟดักก่อน
ไม่เป็นไรครับ ขึ้นถังได้คราวนี้ไฟไม่ลามทุ่งครับ ไม่เป็นไรครับ
อืม
ปั๊ม first aid กันก่อนครับเอชวินครับ ใช้ลิงส์เอมาตอนนั้นของคาเคนออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วฟอลคอนขยับมาสาม kill ไหลมาไทยเอาอีกแล้ว หัวตาหลังไทย double knock มาด้วยฟาร์มัสนะผมตรงนี้ double knock สวยงามเลยครับผมไทยทีวัน
มาดีจัดครับทีวัน จะเลือกเล่นต่อครับเขาต้องเก็บแต้มคิวกับเอ็กซัมเปิลไปได้แต้มจากโทซี่มาไทยน็อกบานาน่าวันครับติกาต้ารีบสติลคิวใส่โคดเอ็กซี่โอบอลเนตสามเพลย์จากเกมก่อนไทยยิงมาฟาร์มัสปืนแดงเหลือเกินครับและเอลีน่าจบเจ็ดไปเหลือหกทีมซิกเซตได้แต้มจากโอปอน
เออเฮอ ลำบากทั้งคู่นะครับ วนมาในลายเดียวกันแล้วเรียบร้อยครับ ตามต่อกันเลยครับผม เอ ดับเบิลยู Esport จบอันดับที่ หก ไปครับ ตลอดนะครับ อ้าว แล้ววงอัปเดตมาโรสฮอกกลางใจครับผมวันนี้แอบกลาง ดี เอ็น ฟีกลุ้นไปด้วยว่า เฮ้ย ไอทีมที่จะกินไก่เนี่ยเขาจะเลือกแผนที่อะไรมาเล่น
ใช่
เออ แล้วเราก็ต้องรับมือยังไง
จริงจริง
เอาครับ ตรงนี้รับมือก่อนครับ อีอารีนาไหลมาครับผม ใกล้ๆมีหน้าของเบโกปาครับ
แล้วปาร์คโปเป็น เอส สิบสอง เค หรือว่าไซก้าด้วยครับ
โอ้โห
เข้ามาชาร์จประตูแทบจะการันตีหนึ่งน็อกได้แน่ๆเอลีน่าครับ
โอ้
ขับทีมเข้ามาตรงบ้านของปาร์คโปพอดีเดะจอดปิดประตูมาแหมจอดเทียบข้างได้สวยด้วย
ย
โอ้แล้วคนแรกคนแรกเข้ามาตัวเขาเองจะรู้ไหมเห็นก่อนที่พี่นี่ไงปาร์คโปน็อกเจขอบก่อนจะหาสามนาทีครับรีบเก็บแต้มคิวมาเพิ่ม
ได้ยินเสียงไหม นี่ครับ โอ้โหขวามือขึ้นมา
โอ้โห
น้องปลื้มบอกไม่ไหวฮะนี่สายหัวไปทีหนึ่งฮะ ผมชอบรูปนะ เออ
กิมมิกน่ารักน่ารักกันเนาะ
แอคชั่นต่างๆเลยฮะ หลากหลายดี ผมชอบ
เฮ้ยเฮ้ยโอปอน อันนี้หลายเหมือนกันเบโกปาเนี่ยมาหลายคนแล้ว
อืม
ตอนแรกแค่หนึ่งคิวเข้ามางอกไปเป็นสี่คนด้วยกันซองแจง
โอ้ ย
ลงก่อนครับ แล้วโอปอนจะเปิดหนึ่งน็อกให้กับเพื่อนไหมแต่ว่าเขาปาเนตขวาครับส่วนเบโกปาเข้าบ้านไปแล้ว
ใช่ครับ สามสิบ วินาทีครับ วงอัปเดตตอนนี้ก็ไปในเฟสที่สองนะครับ บ้านนี้อยู่ด้านล่างของ Shooting Range นะครับ
อืม
บ้านสามหลังครับ แต่ว่าทาบเนินกันมาครับ ปืนแจ้งเกิดของนูรินก็น่าจะกลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Sniper Rifle ครับ หรือ เอส อาร์ เฮ้ย ระเบิดติด โอ้โห พี่โอโอ้โห แหมนี่ไงใจจะวูบลงตาตุ่ม โอ้โห ไปติดขอบหน้าต่างพอดี
อุ้ยแต่เบโกปาถึงแม้จะมีจังหวะพลาดเล็กน้อยครับแต่พวกเขาเลือกที่จะเข้าไปทำอะไรครับสองคนขั้นต่ำนูรินล็อกไกลให้กับเพื่อนแต่ว่าระยะนี้ layer นี้มันยากเกินไปซองแจงน้องโอปอนมาอีก
โอ้โห
ระยะของนูรินต้องรีบเสี่ยงครับนี่มีทีมเรดิโอให้ได้ฟังกันด้วยครับเอรีนาครับในมุมนี้
ไม่พูดอะไรกันเลยครับ ทีมเรดิโอตอนนี้
เมมก่อนเมมก่อนไปแล้ว
โอ้ ใช่ครับ ไปแล้วครับตรงนี้ซองแจงซ้ำของโอปอลเอาเกมไปครับเหลือแค่นูรินกับเลลิกครับสองคน รถดิฟไหมไปกันต่อไปกันต่อได้อยู่ไปกันต่อจอดของได้ไหมไม่จอดไปกันต่อข้างบนมีคนอีกอีอารีนาจอดรถมานู รินนะเออหือสเปรย์มาหายเลยนูรินเพิ่งโดดล่มลงมาดิคุณผู้ชม
เรียบ โอ้ไม่ทันได้ขัดขืนครับ และฟูเรียเข้ามากันสี่คนนี่ได้แต่ปาดน้ำตาครับนูริน
โอ้โหปาดน้ำตาในวันที่ฝนตกเหรอ
อืมใช่ใช่ครับไปรุ่นเหมือนกัน
เมื่อกี้นี้ อายุ ยี่สิบห้าฮะเบญจเพสพอดี
ยี่ห้าตลอดไปอ่ะ <laughs>
ครับผม อ่ะดูต่อ เอ ซี เอาคนสุดท้ายครับเลลิกไม่รอดครับตัวของคาวันซินครับปิดงานไปครับอีอารีนาจบอันดับที่
โอ้โห
สิบหก เลยครับโอ้โหนี่ฮะ
ลงแยกเขาแพ้หลายครั้งครับผมจำได้ตอนทัวร์ ล่าสุดครับมาสเตอร์สี่รอบนี้อาจจะชนะก็ได้โดนคนอื่นเก้ารีโหลดซาเวนออฟมาแต่กระสุนไม่พอครับโดนท้ายครับ
โอ้
วัดหนึ่งหนึ่งกันแต่ฟายิริสยิงแจมจากฝั่งตรงข้ามมาเอ็กซ์เปอร์น็อกฟายิริสไปก่อนบาตูลินโดนยิงแจมมาจากฟอลคอนอีกหนึ่งสเต็ปครับคิงสตาร์น็อกบาตูลินไปนูรินเก็บเดวินได้และทิกเกตันเก็บบาตูลิน
โอ้ ต่อเนื่องเลยหรือเปล่าตรงนี้ครับทวิตเตอร์ไมค์ครับไฮ
ที่ลงนาทีเออารีนากระต่ายข้างตอ้นนี้เป็นกระต่ายบินแทนลงมาเจอกับเจนจีโฮซี่เก็บตูลินกลางอากาศมาโอ้ปอยังรอดอยู่แต่ว่าลงด้วยสถานการณ์ที่เลือดน้อยมากพร้อมกับโดนน็อกจากโซโลซี่
โอ ย เอา ต่อเนื่องเลยครับหลงทรงชวนมาตาของชิมซี่ไปอ้าวโซเซสติลคิวบอกขอบคุณมากครับ thank you very much นะตรงนี้หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับผม เขาสแปมผ่านทางด้านของตัวอาคารมาครับมันพอกะระยะได้อยู่นะเพราะว่าสโมกไม่ได้ปิดชั้นสองนะครับ
อืม ครับ
รีไววิ่งครับชูกันอยู่ครับตรงนี้ เลลิกส์ครับ จาก E Arena แทนวูเปิดมาซูจือน็อกดาวน์เจนจีโอปาเจนจีจังหวะนี้ยังไงต่อระเบิดจอดมาก่อนหนึ่งลูกเบรกบันไดเบรกบันไดอ่ะ ตัวแรกไม่เป็นไรตัวต่อไปวิกฤตและเจนจีครับจบอันดับที่สองไปจากโอปอลและวิเคต
เมื่อกี้คือดับเครื่องชนของเจนจีครับสุดท้ายทำสำเร็จครับแต่ได้แค่นั้นครับเพราะว่ายังอีอารีนาเรายังไม่ถูกเคลียร์ไปหมดเลยแต่วงครับบีบให้อีอารีนาต้องโดนวงไม่พอต้องออกจากบ้านอีกอันนี้วอลเลเจนที่อยู่ตรง top วงตรงนี้ครับถึงแม้ว่ายังไงวงก็ต้องออกเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาได้กดดันเราหนักมากครับเอ็กซ์เปิลน็อกเลลิกจากอีอารีนาอีก
โอ้ เจคอบคนสุดท้ายครับตรงนี้ไม่ น่าจะไหวหรือเปล่าครับบูโซกินแรงมากนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
เรียบ
E Arena จบอันดับที่สิบเอ็ดไปครับ
โอ้โหเห็นแล้วเครื่องบินแล้ว
อ่า อ่าคุณให้เลยอ่ะผมให้เลย
อ่าอ่า
คุณให้ใคร
ผมไปที่อีแล้วกันนะ
ทีอีเลยเหรอ
อ่า
โอ้โหทับตั้ง ไหลมาจังหวะนี้ยังไงครับ เอ ดับเบิลยู สปอร์ตกันทางของ E Arena โอ้บอลมาแล้วย่อยๆอัดไปทีหนึ่งและ ยังอยู่ครับผมตรงนี้เลอีปั๊มยาก่อนนะผมน้องนิวครับผม
เลย เอาชีวิตรอดครับแล้วประเด็นคือคนที่มาล่าคือกระต่ายคลั่ง อีอารีนาครับไทยชนไทย เลยอีกยังไงดีแต่ว่าโอปอนครับเตรียมจะขึ้นโขดหินไปล่าแล้วไหมแบบนี้หย่อนอะไรมาบนฟ้าไม่รู้แต่หย่อนคืนมาเหมือนกันครับทองหยอดเนนลูกนี้เป็นมิสเกเนตครับน่าจะไล่ครับ
ใช่ครับเคลียร์ใน smoke ได้นะครับบูโซน grenade ครับตรงนี้เนี่ยครับไล่ทีมาปั๊มยาสักวงได้อยู่ครับถ้าบูโซนอันเดียวมาทันหรือเปล่าเฮ้ย
สิบสิบ อือหือ
สเปรย์มา confirm ครับเห็นอะไรดำๆครับในเรียกว่า smoke สีขาวนะครับ
อืม
เด โอ้โห มีเปเปอร์ชูดลงมาด้วยเมื่อกี้นี้นูรินครับ
นูรินป่ะ
นูรินโปรดักชั่นว่ะ
อืม
โอปอนมาแปดก่อนอีอารีนามาดีครับผม ที อี จบอันดับที่เก้านะเมื่อกี้นี้ ของผมมีพัฒนาการนะ หกมาสองมาสิบเอ็ดแล้วก็มาสิบหกเลย ครับผมโทซี่เปิดพีโอล็อกดาวน์ไปครับผมไหลมาสเปนใส่มาสวยงามโอปอนเปิดก่อนหนึ่งเย็นเอาแล้วเป็นเรื่องโอ้โหลูดมา
<laughs> เอาสวย
เอ็ม พี ไฟ เค เอ็ม พี ไฟ เค มาของเรนนิ่งครับได้เหมือนกันตอนของเจคอมน็อกดาวน์ไป
ระยะกลางยังไหวอยู่ครับเอาเลยฮีเตอร์ครับไปน็อกทางด้านเลลิกมาอีกหนึ่งคนตอนแรกเอรีนามาดีแต่ทีวันมาแก้ได้สวยกว่าซะงั้นครับเก็บเจคอบเก็บเลลิกไปครับทีวัน
โอ้เป็นเรื่องแล้วนี้ครับแหมจังหวะนี้ยังไงต่อครับเรนนิ่งคุมเชิงจังหวะหลังคากันอยู่นะครับครับสเปนไปจังหวะนี้โอ้ปอบอกผมก็จะไม่ทนเข้าวงไม่ได้ไหลออกซ้ายมาไปหาทางด้านของนูรินครับโอ้โหแล้วบูโซนเจ็บหนักแล้วนะครับเฟสห้าแต่หก ต้องระวังครับคุมจังหวะเลือดดีๆครับปั๊ม first aid ครับ
ทีวันกับเอรีนาทีวันน่าจะขยับได้อยู่นะครับเพราะเอรีนาไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าสู้ขนาดนั้นหากาโดลี่น็อกนูรินครับและเขาอยู่ตรงขอบ
เอา
blue zone เสียแล้ว
โดนจับตายเลยครับเพราะว่าไม่มียานพาหนะด้วยครับรวมไปถึงในส่วนของการที่จะเคลื่อนที่เข้ามาต่อครับโอปอมาเฮ้ยนี่ไง แฝงตัวธรรมชาตินะ เกมนี้ ให้ธรรมชาตินำพาเราเห็นมามันคันไม้คันมือขอจับไปอีกสักทีหนึ่งฮีเตอร์น็อกดาวน์ไประเบิดจับมาไม่ไหวแล้วสุดท้ายของ อี เอ็น ปิดงานโอปอไปอีอารีนาจบอันดับที่เจ็ดครับฝนตกอีกแล้วจากเรนนิ่ง
ให้ด้วย
นี่
เฮ้ยของจริง
หวานเจี๊ยบ
จันชน
กามา
ดีนฟีกพี่อยู่ไกลพอสมควรนะ
สเตเดียมฮะ
อ่า
ครับผมจุดประจำฮะ อ่ารอดูครับทวิตเตอร์ไมล์ครับเฮ้ย ไม่ดีนะพอพลแบบนี้ไม่ดีนะมาหาอีอารีนาไม่ดีเลยอ่ะ
นั่นสิ แหมทีมก็มีตั้งเยอะหรือตั้งห้าทีม
เออนี่มากินไก่หน่อยเว้ยตรงนี้พันยูเอสดอลลาร์ไป
อืม
กินไก่ตัวนี้ไม่ต้องเลือก map นะไม่มี map ให้เลือกแล้วระเบิดจะมาโอ้ปอนจะย้ายหือยังอยู่ตรงนี้ระเบิดต่อไหม ขออีกสองลูกซ้ายหน่อยๆอ้าวแชร์ damage เจ็บหนักครับตรงนี้ทวิตเตอร์ไมล์ครับหลังเนินตรงนี้กำไว้แล้วหน่วงมาขอย้ายเลยโอ้โหแชร์ damage อีกลูกนึงเลยอีกเฮ้ยทำด้วยอะไรตรงนี้ทวิตเตอร์ไมล์สองคนโอ้เหลือเชื่อ
โอ้โห ห้อยอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ทนเหลือเกินครับตรงโซนนั้น ไล่ยังไงก็ไม่ออกครับ อีอารีนา
ไปครับเจคอบเห็นตัวไกล
โอ้ เอ แอล เหรอ
วงอัปเดตไปแล้วหาหน้าของ เอ แอล ครับผม
โอ้บ้าน เอ แอล พรีเมียมนะ บ้านพรีเมียมนะครับเอาจริงแต่เนินตรงเนี้ย อีอารีนากับฝั่งทวิตเตอร์ไมล์ขอเคลียร์ก่อนครับเนตชนเนตไปไล่มาหลังเนินยังติดเน็ตอยู่ครับไม่ไม่ข้ามนะครับแบบนี้แล้วโอ้ปอนครับรอจะเสยอยู่ เอ็กซ์แทไปน็อกเจคอบมาอ้าวนาวีมาละลานเฉยเลย
อืม
เป็นฝั่งเอลิน่าเองที่โดนประกบแซนด์วิชแทนนะครับตัวที่กำลังจะค้ำ
เอาละครับแม่ตากแดดเยอะฮะตัวค้ำ เล่นไปก่อนนะ พัดลมดังมากตอนนี้เสียงแอร์
แต่เอกเสียงเอ
เฟรรี่ครับผมไหลมา เจ ดี จี อยู่ไหมยังอยู่นะโอ้ panic หมดแล้วตอนนี้เฮ้ยอะไรบุฟเฟ่เข้ามาสีเขียวนี้โอ้โหฟุยเรียบอกเล่นด้วยอะดีรออะไรอะเกมท้ายแล้วขาเคนน้องท่านูรินน้องดาบายโอ้โหกินโต๊ะอีกแล้วคุณผู้ชมเอ้ย
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
แล้วมาประกบใครไม่ประกบมาประกบ E Arena ครับแบบนี้แทบจะเรียบเลยครับเอาซิมน้องเอ็กซ์เปอร์มาก่อนหนึ่งจังหวะประตูลีได้แต้มจากเลลิกมาโอปอนปั๊มยาทั้งที่ไฟลุกโอ้คนไฟลุกนี่มีจริง
โอ้โห เรียบ
แล้วมาเป็นพิโก้บัสก็แบบนี้ E Arena จบหกไปครับน่าจะเหลือแค่ห้าทีมนะตอนนี้
แปด คิวก็ แปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับดูในส่วนของตารางคะแนนรวมครับผ่านมาทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนแล้ว สิบห้า รอบโดดนี้ครับแชมเปี้ยนอย่างที่ได้ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้เป็นหน้าของ ดี เอ็น Freak นะครับ เก้าสิบเก้า คิว
นิดเดียวหนึ่งคิว
หนึ่งร้อยสามสิบแปด แต้มนะครับปิดท้ายรายการนี้กับ
ครับ
สิบห้า รอบโดดนะครับอันดับสองเป็นหน้าของ ที วัน ครับแอบเสียดายนิดนึงครับ สี่สี่ แปดสิบแปด นะ
เลขเบิ้ลคู่อ่ะ
เออเลขเบิร์นกันใหญ่เลยนะครับที่สามเป็นทางด้านของ Twisted Mind ที่ สี่สิบเจ็ด Gaming นาตาวิเซียที่ห้านะครับ เก้าสิบห้า แต้มเบโกปา
อืม
เจ ดี จี Sport นะครับผมทีฟอร์คอนครับ E Arena อันดับที่เก้านะครับ The Expendable อันดับสิบอันดับสิบเอ็ดเป็น
อืม
Furia อันดับสิบสองเป็น Anyone Legend อันดับสิบสามเป็น เอฟ ดับเบิลยู Esport นะครับผม Gen G อันดับที่สิบสี่เป็น Charlotte อันดับสิบห้านะครับ โฟกี้เมนปิดท้ายอันดับที่สิบหกนะครับน้องๆของเราครับก็จะได้เงินรางวัลครับติดไม้ติดมือติดไม้ติดมือมาเรื่องของจำนวนการคิวนะครับตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย E Arena เนี่ย
อืม
สี่พันเก้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับส่วนของ
ครับ
เอฟ ดับเบิลยู Esport ครับ สี่พันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ
อืม
เพราะว่าในรอบวันก็จริงๆแล้ว Daily ก็มีกงมีไก่ ถ้าไม่มีไก่ก็อาจจะไม่ได้รับเพิ่มอะไรตรงนั้นไปนะครับสำหรับหน้าของ
อืม
E Arena แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู Esport นะครับ
อีอารีนาได้มาหนึ่งไก่นะครับใน
อืม
โดดแรกของเมื่อวาน
อ่า
ก็จะเพิ่มไปอีก
หนึ่งพัน
หนึ่งพันใช่ถูกต้อง
เป็น ห้าพันเก้าร้อย
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ครับก็เยอะนะ
เยอะๆครับเยอะ
เยอะเยอะนะครับผมในการที่ได้ไปเรียกว่า เริ่มเล่นกันก่อนในโหมดของ
อืม
ที วี พี นะครับ
ถูกต้อง